สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เราส่งมอบ Vios IVORY นะฮะ อ่า พี่หน่อยนะครับ พี่หน่อยอยู่อุบล นะ อุบล ก็โทรปุ๊บ จองปั๊บเลยนะครับ แล้วก็ให้น้องนะครับ อยู่แถวชลบุรีระยองนะครับ ให้มาดูรถก็จบเลยครับ นะฮะ จองจ่ายจบ <laughs> สุดยอดครับผม นะฮะ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ เพราะว่าน้องกิจถ่ายเองกับมือ นะฮะ มาดูรถนี่ก็ตรงเป๊ะนะครับ อ่า รับรถพร้อมเล่มนะครับ กลับบ้านเลย นะฮะ อ่า ก็ซื้อเงินสดรับรถได้หมดเลยครับ รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจนะครับ มีรถคันเก่าก็สามารถนำมาเทิร์นได้นะ รถราคาเบามีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Ford Focus หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Ford Focus จะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ แต่คันนี้เป็น City แซด เอ็กซ์ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้พี่ๆหลายคนก็จะเข้ามาเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ ซี อาร์ วี นะ รอพี่สมหวังอยู่ เอา จี สาม มาเทิร์นได้เลยนะครับพี่ <laughs> ถ้าพี่สมหวังดูอยู่นะ ก็โทรคุยกับทางพี่ได้เลยนะครับ แล้วก็พี่ พี่ พี่ พี่น้อง พี่น้อย เออ ไม่ใช่พี่น้องดิ พี่น้อยนะครับ พี่น้อยอยู่ระยองนะครับ มิลาดนะครับ ซื้อเงินสดเลยครับผมนะฮะ โทรมาเมื่อวานนะ อ่า พี่น้อยเนาะ อันนี้พี่หน่อยนะครับ Vios ก็ให้น้องมาดูนะครับ ก็ขับรถกลับเลยนะฮะ พร้อมเล่มนะครับ ที่นี่คือ ซื้อสดเนี่ยก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย จะโอนเองหรือไปให้ไปโอนก็ได้หมดนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาก็แจ้งได้เลยนะพี่นะ คนไหน สนใจไม่อยากเข้ากรุงเทพติดงานติด ธุระไม่สะดวกนะ กลัวเรื่องของโควิดก็แจ้งได้เลยนะฮะ อ่า พี่ พี่ลุงโรด ผมรออยู่นะ กับ บี ที ห้าสิบ นะครับ ที่ว่าจะเทิร์นซิตี้สีเทา นะฮะ ขอบพระคุณพี่หน่อยด้วยนะครับ อยู่อุบลนะฮะ อ่า แล้ว ตีโค้งเลย ตีโค้งนี่เลยครับพี่ คนครับพี่แอน อ่ะ Vios สวยๆเลยฮะ ก็ ขอให้เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถูกหวยพรุ่งนี้นะฮะ <laughs> เลขอะไรนะ สามหนึ่งสองเก้า นะครับผม ก็ไปตามกันได้นะ อ่า ขอให้พี่หน่อยถูกหวยด้วยนะครับ สีดำเงาสวยๆเลยนะ ดูแล้วจบเลยนะฮะ อ่ะขอให้เดินทางปลอดภัยครับกับ ชลบุรีนะครับ อ่าระยองนะฮะ ไปแล้วขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะฮะ เรียบร้อยครับผม นะฮะมาดูรถก็จบได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะ จองจ่ายจบนะครับรับรถพร้อมเล่ม <laughs> ขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยนะครับที่มาด้วยเนาะ อ่า มารับรถแทนพี่หน่อยนะครับผมก็ไม่รู้พี่หน่อย ไม่เคยเห็นกัน <laughs> พี่หน่อยโทรปุ๊บก็ โอนเลยอะนะโอนจองก็จ่ายจบเลยนะเออ ดีไหมผมไม่รู้พี่หน่อยติดตามมานานหรือยังนะแต่ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ อ่า แล้วก็พี่ๆคนไหนสนใจคันไหนก็ยังยังว่างอยู่นะ นะฮะ ซี อาร์ วี รอพี่สมหวังอะ พี่สมหวังออกรถไปเมื่อปี สองพันสิบแปด มี จี สาม จะ turn นะครับน้องกิตรออยู่นะฮะ <laughs> Ford Focus ราคาเบา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ มิลาดนะครับคันนี้รอพี่น้อย พี่น้อยอยู่ระยองนะฮะ อ่าซื้อเงินสดเลยครับถ้าไม่สดก็จัดไฟแนนซ์ได้พี่ นะได้หมดจัดไฟแนนซ์ก็ได้ได้หมดถ้าไม่สะดวกมาแจ้งพี่แอนได้เลย บิโอเมสนะครับประหยัดน้ำมันอีโคคาร์ นะอันนี้ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเพราะติดก๊าซจากโรงงานเลย นะฮะ ซี เอ็น จี จากโรงงานซิตี้พี่รุ่งรุ่งโรจน์อ่า ออกเสียงรอเรือชัดเจนเลยรุ่งโรจน์ รุ่งโอ้ลิ้นผมไม่ดีแล้วพี่เอ้ยรุ่งโรจน์ นะมานะพี่นะ บี ที ห้าสิบมาเธอเลย จบนะครับติดต่อพี่แอนได้เลยฮะ สวยๆเลยน้องกิต confirm พลาดคันนี้มาเอาคันสีขาวสองพันสิบ Civic เอฟ บี นะครับมีคันเก่าก็มา turn ได้เด้อรับซื้อรับ turn มียอดค้างก็รับซื้อรับ turn เช่นเดียวกันนะครับปิดยอดค้าง ให้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับพี่แอนปิดยอดไว นะฮะ รับซื้อรถทั่วประเทศเลย นะใครพร้อมขายทักได้เลยใครพร้อม turn ก็ทักได้เลยนะฮะร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะเลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามา ร้านอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิตออโต้คาร์ เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะครับศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดร้านอยู่ติดถนนเลย ป้ายส้มๆซ้ายมือเลยซอยเก้ามานิดเดียว แต่ก่อนมารบกวนโทรเช็คก่อนนะ โทรเช็คร้านเช็ครถนะครับนิดนึง ยาริสอีโคคาร์ก็มี สวยๆเลยคันนี้ ไม่ไหวแล้วพี่จะเป็นลมแดดร้อนมากอากาศร้อนมาก บอกเลย นะฮะ ไปแล้วฮะสวัสดีครับพรุ่งนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอบพระคุณพี่หน่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮงๆรวยๆเด้อพี่เด้อ นะอยู่อุบล นะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ